เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเรามีของอยู่ สอง กลุ่มเนี่ย เราจะหาวิธีจับคู่ของ สอง กลุ่มนี้ที่เป็นไปได้ทั้งหมดได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ด้วยแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่ดูเหมือนจะยากนะ แต่จริง ๆ แล้วง่ายนิดเดียวครับ สิ่งนั้นเรียกว่าผลคูณคาร์ทีเซียนครับ คำถามมันก็คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าเรามีเสื้ออยู่ สอง แบบ แล้วก็มีกางเกงอีก สอง แบบ เราจะแต่งตัวได้กี่ชุดที่ไม่ซ้ำกันเลย ไม่ต้องไปนั่งเดาสุ่มเลยครับ เพราะว่าผลคูณคาร์ทีเซียนเนี่ยเขามีคำตอบที่ชัดเจนให้เราอยู่แล้ว โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จักกับส่วนประกอบพื้นฐานของมันกันก่อน ซึ่งในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาเรียกกันว่าเซตครับ เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ เซตก็คือกลุ่มของสิ่งของต่างๆ นั่นเอง อย่างในภาพนี้เราก็จะมี สอง กลุ่ม หรือว่า สอง เซตเป็นตัวอย่างให้เห็นกันชัดๆ เลย ก็คือเซต A ที่เป็นสีฟ้ากับเซต B ที่เป็นสีเขียวครับ เอาล่ะ เรามาดูที่เซตแรกกันก่อน เซต A ของเรามีสมาชิกอยู่ สอง ตัว ก็คือเลข หนึ่ง กับเลข สอง นี่แหละครับ คือส่วนประกอบกลุ่มแรกของเรา และนี่ก็คือส่วนประกอบกลุ่มที่ สอง ของเราครับสำหรับเซต B ก็จะมีสมาชิกเป็นตัวอักษร x และก็ y ตอนนี้ส่วนประกอบของเราครบทั้ง สอง กลุ่มแล้วนะฮะ ทีนี้แหละ เราจะมาดูวิธีรวมพวกมันเข้าด้วยกันครับ มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันแล้วครับ กระบวนการจับคู่นี่มันง่ายมาก เหมือนกับทำตามสูตรอาหารเลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละสเต็ปเลยครับ หลักการมันง่ายมาก ๆ เลยครับ ดูนะคะ เราเริ่มจากหยิบสมาชิกตัวแรกของเซต A มาก่อน ก็คือเลข หนึ่ง แล้วก็เอาไปจับคู่กับทุกตัวในเซต B เลย ก็จะได้คู่ หนึ่ง x กับ หนึ่ง y พอครบแล้วใช่ไหมคะ ก็ทำเหมือนเดิมเป๊ะ ๆ กับสมาชิกตัวถัดไปของ A ซึ่งก็คือเลข สอง ก็จะได้ สอง x แล้วก็ สอง y เห็นไหมคะว่ามันเป็นระบบมาก แล้วก็ไม่มีทางตกหล่นแน่นอน อ่า ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ สิ่งที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าคู่อันดับ ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าลำดับเนี่ยมีความหมาย คือตำแหน่งแรกต้องมาจากเซต A และตำแหน่งที่ สอง ต้องมาจากเซต B เสมอเลย ดังนั้น หนึ่ง x ก็เลยไม่เหมือนกับ x หนึ่ง นะครับ เอาล่ะ พอเราทำตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ และนี่คือผลลัพธ์ทั้งหมดครับ ผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต A กับ B ก็คือเซตใหม่ที่เกิดขึ้นมา ซึ่งประกอบไปด้วยคู่อันดับทั้งหมด สี่ คู่นี้นี่เอง มันก็คือการรวบรวมทุกความเป็นไปได้ในการจับคู่สมาชิกจากเซต A กับเซต B นั่นแหละครับ สังเกตอะไรไหมครับ ว่าเราได้ทั้งหมด สี่ คู่พอดีเป๊ะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะ เพราะว่ามันมาจากการเอาจำนวนสมาชิกของเซต A ก็คือ สอง ตัว มาคูณกับจำนวนสมาชิกของเซต B ที่มี สอง ตัวเหมือนกัน สองคูณสอง ก็ได้ สี่ พอดีเป๊ะเลยไงครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความเจ๋งของมันยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนไอ้เจ้าคู่อันดับพวกนี้ ให้กลายเป็นภาพที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย และนี่คือส่วนที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ คือคู่อันดับที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่รายการธรรมดาธรรมดา แต่มันเปรียบเสมือนพิกัดของจุดบนกราฟได้เลย พูดง่าย ๆ คือ เรากำลังจะเปลี่ยนคณิตศาสตร์ให้กลายเป็นภาพที่มองเห็นได้แล้วครับ วิธีการทำงานของมันก็คือ สมาชิกตัวแรกของคู่อันดับจะบอกเราว่าต้องไปที่ตำแหน่งไหนบนแกนแนวนอนหรือแกน A ส่วนสมาชิกตัวที่ สอง ก็จะบอกตำแหน่งบนแกนแนวตั้งหรือแกน B ครับ อย่างเช่น คู่อันดับ หนึ่ง x ก็หมายความว่า ให้ไปที่ตำแหน่ง หนึ่ง บนแกนนอน แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง x บนแกนตั้ง พอเราลากเส้นไปเจอกันตรงไหน ตรงนั้นแหละครับคือจุดของเรา เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เลยก็คือ ผลคูณคาร์ทีเซียนเนี่ยมันเปลี่ยนรายการธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเหมือนตารางของความเป็นไปได้ที่มีโครงสร้างชัดเจนมากๆทำให้เรามองเห็นภาพรวมของทุกความเป็นไปได้ในทีเดียวเลย ซึ่งนี่เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ลองคิดเล่น ๆ ดูสิครับว่า ถ้าสมมติเซต A มีสมาชิก สาม ตัว แล้วเซต B ก็มีสมาชิก สาม ตัวเหมือนกัน ผลคูณคาร์ทีเซียนของ สอง เซตนี้ จะมีคู่อันดับทั้งหมดกี่คู่ ลองใช้หลักการคูณที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ดูสิครับ แล้วจะรู้เลยว่ามันง่ายนิดเดียว